เออสวัสดีครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย เอาอ่ะ น้องแมวเหมียว vsCye ปะอ่านว่า Cye ปะมันสะกดคล้ายๆบายนะ พี่เลยอ่านว่า Cye แล้วกัน เออ เป็น Space Cat นะ เป็นแมวอวกาศว่ะทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' vsCye นะฮะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ เป็นอีกหนึ่ง mod นะที่ท่าทางจะตั้งใจทำมากๆเลยแหละ เพราะว่าเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างเลยนะรวมทั้งเพลง intro ด้วยนะ เอ๊ะยินดีต้อนรับคนที่มาใหม่นะฮะ ไหนๆก็พูดแล้วก็ฝากกดไลค์ กด sub กดกระดิ่งด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ อ่ะสำหรับทุกคน mod นี้เรามาเริ่มกันเลย let's go อ่ะก่อนที่เราจะมาเริ่มกันนะฮะ เดี๋ยวพี่จะอธิบายเนื้อเรื่องคร่าวๆที่พี่ได้มาจากฟังกี้พีเดียนั่นเอง Cye เนี่ยเป็นแมวอวกาศนะฮะที่เสาะหาดนตรีใหม่ๆเจ๋งๆ ใช่ไหมจากนั้นเน่ยเขาอ่ะก็มาสังเกตที่ดาวโลก แล้วก็เห็นการต่อสู้ rap battle ของบอยเฟรนแล้วก็เห็นการแต่งเพลงของบอยเฟรนนั่นเองครับ ในเวลาว่างเนี่ย Cye ก็เลยจะฝึกแต่งแล้วก็ฝึกแรปเพลงกับตัวเอง ทีนี้จากนั้น Cye เนี่ยต้องการแสดงความสามารถในการแรปเพลงของเขานะ จากนั้นไม่กี่เดือนนะฮะเขาก็เลยตัดสินใจลงมาต่อสู้กับบอยเฟรนที่ดาวโลกนั่นเองครับ เขาเลือกบอยเฟรนเป็นคู่ต่อสู้เพราะว่าเขารู้ดีเลยว่าบอยเฟรนเนี่ยจะต้องเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควรของเขาแน่นอน หลังจากที่เขาสังเกตเห็นชัยชนะอย่างต่อเนื่องของบอยเฟรนที่เอาชนะได้แม้กระทั่ง daddy หรือคุณพ่อของเกิร์ลเฟรนนั่นเอง เออนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆที่ได้มาจากฟังกี้พีเดียนะฮะ น่ารักเนาะ สีสันก็สวยมากเลย background ว่าน่ารักดี เออ มา Storymode ครับ จัดไป เดี๋ยวมาดูซิ week หนึ่งล็อก week สองล็อก คือเราต้องเล่น tutorial ก่อนใช่ไหมเออ hard ไปเลย
Three, two,
เฮ้ย นี่ tutorial จริงเหรอเนี่ย <laughs> เอ้ย น่ารัก เอ้ย น่ารัก วู้เออ เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ว่ะ ใช้ได้ ใช้ได้ <laughs> เสียงน่ารักมากเลย เออ come on วู้เออ ชุดน่ารักดีอะ <laughs> น้องแกลอยด้วยนะ เป็น Space Cat ไง เออ come on วู้เพลงเพลินๆดีนะ เออแหม Tutorial ก็มันดีนะฮะเออผ่านไปแล้ว Tutorial เออเฮ้ยแล้ว week หนึ่งก็ปลดล็อกแล้วนะเอ้ย week ละสี่เพลงอะทุกคน เอาว่ะเอ้เดี๋ยวเราไปต่อ hard กันเลยครับที่ week ที่หนึ่งนะ เพลงอะไรบ้างลืมอ่านอ่ะเอาเป็นว่าไปอ่านในเพลงแล้วกัน เฮ้ยมีเนื้อเรื่องด้วย เอ้ยน่ารัก แมวบุกโลก แล้วโลกก็ระเบิดบึ้มอ๋อไม่ใช่ <laughs> อันนั้นก็โหดไปเอ้ยน่ารักแมว Space Cat เอ้ยมาเยือนเรากับ girlfriend นะ ฉากน่ารักมากเลย เอาอ่ะ น่ารัก ข้างหลังเป็นต้นไม้แบบเหมือนเป็นคริสตัลคริสตัลด้วยเนอะแล้วแบบมีผลไม้เป็นรูปดาวด้วยน่ารักเชียว วู้ เออ วู้ yeah เออ วู้ yeah come on เออ วู้ yeah เออ วู้ ชอบอ่ะชอบสีสัน background แล้วก็สีสันของตัวแมวด้วย เพลงก็น่ารักดีนะฮะเพลงแบบเพลินๆดีนะ วู้ เพลงแบบ น่ารักอ่ะให้ความรู้สึกชิลๆสงบๆดีเออ เออ วู้ เอ้ยชอบตอนน้องกดขึ้นน่ะ ชูไมค์น่ารักเชียว เอ้ยน่ารัก เพลงชื่อเพลง Moon High นะฮะลืมพูดไป <laughs> Moon High เออ
Three, two, one.
วู้เพลงที่สองนะเพลง Far Heaven เออ เออ come on come on come on yeah เอ้ยน่ารัก วู้ เอ้ยกดสนุกด้วยนะ เออ วู้ come on come on yeah Woo yeah เออ come on come on yeah เออ น่ารัก วู้ วู้ yeah เออ มาเลยมาเลย ขอยากยากจัดมา วู้ <laughs> ปิ๊บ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  เสียงน้องน่ารักมากเลย เออ วู้ มาโซโล่มา เออ มาดิครับ วู้ เพลินๆนะฮะเพลินๆเพลงไม่ได้ยากมากนะสบายๆ Let's go เพลงที่สามชื่อ Space Duel เออ วู้ เออ โอ้ ต้องรีบกดอยู่นะเนี่ยยากเหมือนกันนะใช้ได้ใช้ได้ เออ วู้ เออมาดิครับจัดมา วู้ น่ารัก วู้ เออ วู้ เออมาดิครับเออ วู้ เออ เสพงานอาร์ตเสพเพลงเพลินๆนะเนี่ย น่ารักมากเลย เออ วู้ วู้ เออ เอ้ยพลาดไปทั้งหมดเก้าตัวนะครับสำหรับเพลงสุดท้ายนะเออได้อยู่ได้อยู่ วู้เฮ้ยเพลงสนุกมากเลย เออเพลงที่สี่นะครับเพลง Galaxy ของวีคที่หนึ่งนะ เอ้ยชอบฉาก ฉากเจ๋งว่ะ เหมือนแบบเรา ขึ้นมาลอยอยู่บนอวกาศแล้วนะครับ ด้านซ้ายมือนั่นคือโลกของเราใช่ไหมส่วนตรงกลางนั่นคือพระจันทร์นะ ส่วนเราอยู่บนแท่งอะไรวะเนี่ย <laughs> เออแท่งอะไรวะ <laughs> เออ วู้ เออ มา come on yeah ได้อยู่ได้อยู่ วู้ เออ วู้ come on yeah ส่งมา จัดมาเลย เออ เอ้ยได้อยู่ มันมันมัน เออเออเออ เออเอาดิครับ วู้ มา come on เออ วู้ come on เพลงนี้มันเพลงนี้มัน เออ วู้ เอ้ยได้ว่ะ มาแล้วมาแล้วของจริงเออ เข้ามา เอ้ยชอบ อย่างมันอย่างมัน เออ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  วู้ วู้ มาดิครับเออ เออ เฮ้ยชอบชอบมากเลยนะกดสนุกมากเลยคือมันทั้งกดสนุกทั้งภาพสวย ทั้งเพลงก็เพราะ สุดยอดจริงๆ เอ้ย เอาว่ะ นี่เขาก็บอกนะว่าเราสามารถปลดล็อก week ที่สองได้แล้วนะครับขอบคุณสำหรับการเล่นนะฮะอาจจะต้องทำการ restart นะฮะเออเขาบอกนะ มาเรามาลองดูกัน มาดู Storymode นะ week ที่สองปลดล็อกแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยว week สองเนี่ยเดี๋ยวพี่แบ่งไปอีกคลิปนึงนะครับเพราะว่าคลิปนี้รู้สึกจะนานไปแล้วนะเดี๋ยวขอจบน้อง vsCye ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับ week แรกนะขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยการกดไลค์กด sub กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปที่พี่ลงใหม่ๆนะฮะสำหรับคลิปต่อไปนะฮะก็จะเป็นคลิปของ week ที่สองของ vsCye นะฮะมารอดูเลยเลยครับผม โอเคแล้วเจอกันครับทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ โชคดีครับผม Peace วู้เจอกัน วู้ Come on yeah ส่งมา จัดมาเลย เออ